ร้าน kawIP Shop มีบริการจำหน่ายยูนิต map ต่างๆ เช่น Skibidi Tower Defense และก็ map Toilet Tower Defense และยังมีบริการจำหน่ายไก่ตัน map Blox Fruits อีกด้วยนะครับผม แล้วก็ยังมีบริการกด game pass map ต่างๆ ถ้าเกิดใครสนใจเนี่ยต้องร้าน kawIP Shop เท่านั้นนะครับผม รับของอย่าลืมทักไปที่เพจ kawIP Shop ด้วยนะฮะ ควรกดสีเขียวหรือสีแดงดีครับ มีกาติกระตากนักกิตแมน บัฟมาสเตอร์ อัปเกรดซีนีมาไททัน บัฟสไนเปอร์ ซามูไร บัฟสไนเปอร์ ไททันดิว บัฟสไนเปอร์ โอ้โห แต่แรกกับไททันคอมหญิง คอมวูแมน ควรเอาดีไหมวะ ตอนนี้ผมผมต้องการมากเลย ถ้างั้นเรากดแล้วกัน เรียบร้อยครับ เราได้ในส่วนของตัวที่มีชื่อว่า อันนี้ไม่ไม่เกี่ยว นี่นักเก็ตแมน แล้วก็จะถามว่ากูนั้นไปได้ เอ่อ Dragon Titan Drillman มาได้ยังไง อันอันนี้ต้องย้อนกลับไปก่อน เมื่อสิบล้านปีที่แล้วนะ ใคร trade มาวะ โอ้ไม่คุ้ม เมื่อสิบล้านปีแล้วเดี๋ยวผมจะให้ดูประวัติ trade นี่เริ่มเริ่มจากอันนี้เลย อันนี้ อัน อันนี้คือช่างมันช่างมัน ผมด้วยน้ำเจ้าตัวสองคอสมิก สองตัวนี้แล้วก็ซามูไร แล้วก็แฮกเกอร์นี้ไปแลกกับ เคาน์เตอร์ อันนี้ผมคิดว่าโคตรคุ้ม แต่กูยังไม่ได้อัดคลิปไง เพราะว่ากูไม่อยากอัดคลิป แล้วก็เอาเคาน์เตอร์ไปแลกกับไททัน Dragon Titan Drillman ไอดิวนั่นแหละที่มันทำให้กูไม่คุ้ม ตัวกากาก ซึ่งเป็นการตัดสินใจพลาดอันใหญ่หลวงของกู ในการ trade กับเคาน์เตอร์กับตัวเชี่ยนี้ไป เพราะกูคิดว่าตัวเชี่ยนี้แพง แต่แม่ง ถูก ถูกกว่าตัวเคาน์เตอร์หรือเปล่าวะ และเคาน์เตอร์นี่กูก็ยังไม่ได้รีวิวเลย ไอเวเด้ และกูยังจะมาเสียส่วนของตัวคอม หญิงอีก ไอเวน เราจะลอง trade หาเคาน์เตอร์กันดู เขานั้นจะรับหรือเปล่า ถ้ารับก็ดีเลย ดีมากๆ ถ้าเกิดเขารับอะนะ เขายังไม่กดเลย เฮ้ย ต้องกดแล้ว นักเก็ตบัฟมาสเตอร์เลยเหรอวะ คิดถูกหรือผิดเนี่ยที่กูเรียกบัฟ ไอ้เวนเขาไม่เอา โอ้ไม่ก็ต้องตัดสินใจพลาดอันค้างใหญ่หลวงกู โดยการที่กูนั้น เอาเชี่ยนี่ไปแลก เอาเคาน์เตอร์ไปแลกตัวเชี่ยนี่ ทำไม เคาน์เตอร์ โอ้ my god กูแลกเชี่ยอะไรลงไปเนี่ย โอ้ตัวกระจอก แล้วต้อง ทุกคนช่วยบอกนะครับว่าไอ้ดิวนี้มันคุ้มหรือเปล่า เฮ้ยมีตัวนี้ด้วยคอก คอก คอกอะไรไม่รู้กว่าไม่ออกอีกแล้ว ดิวนี้น่าจะคุ้มนะ จะลองไปเล่นรีวิวไอตัวนี้ให้ดูกันเลยกับนักเก็ตแมน ชึบตัวเงินผมตันเรียบร้อยแล้ว ตัวแรกที่เราจะมารีวิวเนี่ยคือตัวอะไร เรามารีวิวนักเก็ต แมน เชี่ยอะไรวะเนี่ยหัวมึงจะโยกทำไม โอ้ตีไวจังวะมีสมี skill กดด้วย ร้อยยี่สิบวิ แปรอะแปรโอ้ cooldown อย่างไว แต่ระยะนี้ค่อนข้างสั้น โอ้ my god อัปเกรดไป มึงตีไวยังวะ มีตัวหนังสือภาษาอังกฤษด้วย นี่ไงใส่แว่นแล้วไงตอนตอนเริ่มกูยังไม่เห็นมันใส่แว่นเลย โหตีไวยังวะ ดี พี เอส แปดหมื่นในเชี่ย โหวางได้หลายตัวด้วย อุ้ยกดตัวมันไม่ได้ เอาเอา นี่มันเชี่ยแล้ววะเนี่ย ดี พี เอส แปดหมื่นนี่มันตัวบ้าแล้ววะเนี่ย ตีไวกว่าซาวมูไรวิก ซามูไรแม่งโตกับป่องไปเลย โอ้ ดี พี เอส แปดหมื่น เรื่องจริงไม่จกตา ไอ้เหี้ย เบสโลกัน โอเคเราขอจบการรีวิวเอ่อนักเก็ตแมนไว้เพียงเท่านี้ ถึงถึงขาพระเอกของเราดราก้อนไททันดิวแมนเนอะกูควรวางตัวกันหลุดเดือนดราก้อนไททันดิวแมน ตรงนี้ละกัน เชดลู ถ้าเปิดตัว แล้วว่าเมื่อไหร่มึงจะยิงเนี่ย นี่มาแล้วพ่นไฟมาแล้วครับ ฮะ อ๋อตัวบั๊กตัวบั๊ก พ่นไฟมาแล้วครับผม หืม skill มึง bug วะเนี่ย นี่ครับ Dragon Titan Drillman สุดหล่อเช นี่อัพขั้นนี้ไป โอ้มันหล่อเท่แล้วขนาดนี้วะ โอ้โห Dragon Titan Drillman กู คนหล่อเทเลทอเลยวะ นี่ ให้ดู โคตรเท่ อัพขั้นต่อไปได้ยัง อัพได้แล้ว มา มึงตันแล้วเหรอ ระยะแค่เจ็ดสิบหก อันนี้ sniper นะเฮ้ย เฮ้ย นี่ buff sniper นะ ไม่ใช่ buff กังๆนะ นี่มึงทำไมระยะมึง อืม impostor จังวะ มี skill กดด้วยครับผม เดี๋ยวรอมอนมาเยอะๆก่อน นี่กดเลย โอ้โหย เอ โอ อี ทั้งวงเลย เอ วี เอ โอ อี ทั้งวงนะครับ จะเออมอนที่อยู่ทั้งวงนี้จะโดนหมดเลยปะเนี่ย น่าจะใช่ โอ้โห แต่ส่วนตัวแล้ว เอ่อ นักเก็ตแมนน่าจะเท่กว่าไหม เอานักเก็ตแมนวางด้วย แม่งดูเท่ดี กูยังไม่ได้ดู skill ก็ของนักเก็ตแมนเลย เฮ้ย นี่นักเก็ตแมนล่างแบบ เหี้ยอะไรวะเนี่ย ซีนีมาเรารับจบอยู่แล้ว นี่บอสมาแล้ว เราจะไหวกับบอสหรือเปล่า นักเก็ตแมนเรา skill ยังไม่พร้อมอีกเหรอ เออพ่นไฟไป นี่กด skill ไป เอล อี เลย นี่ เอล อี ไป มึงโดนตัวกูไปหน่อย นี่ นักเก็ตแมนเรา skill พร้อมแล้ว มึงทำอะไรเนี่ยกูไม่รู้เหมือนกัน โอ้โห นี่กูคุ้มไหมเนี่ย ทำไม buff มันสั้นแปลกๆวะ กูโดนเลี่ยมเกมมิ่ง กูว่าเราจบการรีวิวเพียงเท่านี้ก่อน จบการรีวิวเพียงเท่านี้ เพราะกูขี้เกียจเล่นแล้ว และในภารกิจ ในคลิปนี้ไม่ใช่การมารีวิวดราก้อนไททันดิวแต่อย่างไร คือการที่เรานั้นจะเอาตัวเคาน์เตอร์กลับมาให้ได้ และในคลิปนี้นั้นผมจะสามารถกู้คืนเคาน์เตอร์กลับมาได้หรือเปล่า หลังนี้ผมก็จะเอ่อเดินหา trade ไปเรื่อยๆนะครับผม นี่ เฮ้ยเหี้ยมึงส่งคอร์สเลยเหรอ วีหลอกแดกตังเกมมิ่งไม่ใช่หลอกแดก unit ลองเทดูเพื่อเขาจะเอา สองคอร์สทั้งนั้นกูเอาคอร์สกากาไปแลกก็ได้ดิ วิเฮ genius เลย ไม่เอาเหรอ ไม่เอากูเอานักเก็ตไปแลกอะทุยกูเอานักเก็ต นัดนักเก็ตแมนไปแลกมึงจะเอายัง บับมาสเตอร์มึงต้องเอาแล้ว นะกูขอร้องเลยพี่มึงเอาเถอะ เอาเถอะพี่นะขอร้องเอาเถอะ วิซ่ายอมเอานักเก็ตไปแลกเลยนะ เฮ้ยกูแค่ต้องการกู้เคาน์เตอร์กลับมานี่มันยากยากกินขนาดนั้นเลยเหรอ เอ้าแล้วทำไมเขาไม่กดรับสักทีอะ เขาอาจจะกำลังประมวลผลอยู่ก็ได้ว่าไอ้เชี่ยนี่แม่งคุ้มมาเปล่าวะ เฮ้ย ลีลี ลีลี จริงดิฮัลโหลเคาน์เตอร์ buff assassin แต่ไม่เป็นไรแค่นี้กูดีใจแล้ว แล้วกูได้เคาน์เตอร์ กลับมาจากการแลกนักเก็ต ไม่เป็นไร แค่เคาน์เตอร์กลับมากูก็ดีใจจะตายห่าอยู่แล้ว ในที่สุดเคาน์เตอร์ลูกรักของผมนั้นก็ได้กลับมาอีกครั้ง เคาน์เตอร์ oh my god ฉันห่างหายจากนายไปนานฉันคิดถึงนายมากเลย อัปเกรด นี่เสียงที่คุณเคยเคาน์เตอร์ฮ่าฮ่า กูกูเทกับมึงกับกูเทศมึงไปกับไททันดิวทำไมเนี่ย โอ้ เคาน์เตอร์ลูกรักผมกลับมาแล้ว อืมเป็นไง เท่ไหมเท่ ทุยเท่ไหมไททันเคาน์เตอร์ผม เท่ไหม อัปเกรด นี่โอ้โห ศูนย์จุดหนึ่ง วิเพราะว่ามี buff assassin เดี๋ยวเราตัดภาพไปตอนที่ wave บอสมาเลยดีกว่าว่า เคาน์เตอร์นั้นจะสามารถละลายเลือดบอสนั้นได้ขนาดไหน จะเป็นเหมือนที่เขาอวยกันอวยนักอวยหนากันหรือเปล่าไปดูกันเลย โอเคนะครับผมตอนนี้บอส wave ที่ห้าสิบได้ทำการออกไปแล้ว เดี๋ยวเรานั้นจะลองใช้เคาน์เตอร์นั้นละลายเลือดบอสกันเลยดีกว่าแต่รอให้บอสมันเดินมาใกล้ๆก่อน โชว์ศักยภาพของเคาน์เตอร์ให้ดูหน่อย เอาเลย โอ้โห พุ่งรถไปรัวๆ โอ้โห ไหลเป็นน้ำ โอ้โห นี่คือตัวที่ผมวางก็มีแค่นี้นะครับ มีแค่สิบสามตัวยังไม่เต็มสิบห้าตัวด้วยซ้ำ เริ่มลดช้าแล้วแต่ แต่ว่าก็ลดนะ มึงคิดมึงจะสู้เหรอ เจอกูไปด้วย ไหลไหลเรียบร้อย ไหลเลยแบบนี้ ถ้าใครนับที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยวันนี้อาจจะได้ลงวันอังคาร แต่วันที่กูอัดคือวันจันทร์นะครับ สำหรับคลิปนี้ไปเลยครับ